สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .สอง นะคะ เราก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ เป็นในเรื่องของแบบรูปของจำนวนนั่นเอง ก็จะมีแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงนะคะ อันนี้เราก็ได้เรียนมาแล้วนะคะใน ช่วงแรกๆของการเปิดเรียนเลยอ่ะมาดูกันนะคะ อ่ะในส่วนนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองนะคะ การที่บอกว่าเพิ่มขึ้นทีละสองเนี่ยก็หมายความว่าเป็นการบวกไปทีละสองนั่นเองค่ะ อ่ะอย่างในตัวอย่างนี้เลยนะคะ จากหนึ่งร้อยสองนะคะ บวกไปสอง นะคะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่ บวกไปอีกสองก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกนะคะ บวกไปอีกด้วยสองก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดแล้วสุดท้ายตรงนี้จากหนึ่งร้อยแปดเพิ่มไปอีกสองนั่นก็คือการบวกไปอีกสองก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบนั่นเองค่ะ อ่ะนะคะ ก็จะเป็น แบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันโดยเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเอง เราก็จะเห็นนะคะจำนวนที่อยู่ถัดไปทางด้านขวาเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้มาดูการเพิ่มทีละห้าก็เหมือนกับการบวกไปทีละห้านั่นเองค่ะ เริ่มจากสามร้อยเอ็ดนะคะ บวกไปได้ห้าก็เป็นสามร้อยหกบวกไปอีกห้าเป็นสามร้อยสิบเอ็ดบวกไปอีกห้าเป็นเท่าไหร่คะ อ่าจำนวนต่อจากสามร้อยสิบเอ็ดนะคะ ถ้าเพิ่มไปอีกห้าก็จะเป็นสามร้อยสิบหกนั่นเอง อ่าเหมือนกันค่ะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งร้อยก็เหมือนกันนะคะ เป็นการบวกไปทีละหนึ่งร้อยนั่นเอง จากหนึ่งร้อยบวกไปหนึ่งร้อยก็เป็นสองร้อยบวกเพิ่มไปอีกเป็นสามร้อย ถ้าต่อจากสามร้อยตรงนี้จำนวนต่อไปจะเป็นจำนวนอะไรคะ สี่ร้อยนั่นเองค่ะ อ่ะเช่นกันนะคะกับแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสองก็หมายความว่าเป็นการลบไปทีละสองนั่นเองค่ะ ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าจำนวนที่อยู่ถัดไปเนี่ยเขาลดลงไปทีละสองนั่นเอง จากหนึ่งร้อยสิบ ลบไปสองก็จะเป็นสามร้อยแปดลบไปอีกสองเป็นสามร้อยหก ลบไปอีกจำนวนหนึ่งก็จะเป็นสามร้อยสี่นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะเห็นนะคะว่าจำนวนต่อๆมาเนี่ย ก็จะเป็น มีความสัมพันธ์คือลดลงไปทีละสองนั่นเองค่ะ อ่าเช่นกันกับการลดลงไปทีละห้านะคะ ก็หมายความว่าเป็นการลบด้วยทีละห้านั่นเอง เหมือนกันค่ะ การลดทีละร้อยก็เป็นการลบไปทีละร้อยนั่นเองค่ะ อันนี้เราเรียนกันมาแล้วเนาะ เป็นการทบทวนเพิ่มเติมนะคะ อ่าไปดูที่แบบฝึกหัดของเรากันค่ะ หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่หกสิบสองนะคะเรียนเปิดได้เลยอ่ะแปดสิบสองค่ะพูดผิดหน้าที่แปดสิบสองนะคะ คือเขาให้เราบอกความสัมพันธ์ของแบบรูปนะคะของจำนวนที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้เลยค่ะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นในเรื่องของการบวกเพิ่มก่อนนะคะเป็นการเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ให้จะให้นักเรียนบอกว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นั่นเองค่ะ จากข้อหนึ่งจากหนึ่งร้อยห้าสิบสองไปหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย เป็นการบวกเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบสองเนาะนับไปหาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่าเป็นการบวกเพิ่มทีละห้านั่นเองค่ะ ข้อสองล่ะคะจากสองร้อยสิบหกไปหาสองร้อยสิบแปด เป็นการบวกเพิ่มทีละสองนั่นเองอ่ะทีนี้ข้อสามถึงข้อห้าก็ให้นักเรียนลองทำกันเองนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเสร็จแล้วมาต่อกันในหน้านี้เลย ก็จะให้นักเรียนพิจารณานะคะจากแบบรูปที่กำหนดมาแล้วก็ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในหน้าของลิงให้ถูกต้องนั่นเอง เคยบอกไว้แล้วว่าถ้าเจอแบบนี้ก็ให้นักเรียนพิจารณาตัวเลขที่มันอยู่ติดกันแต่เนื่องจากข้อหนึ่งเนี่ยมันไม่มีตัวเลขที่มันติดกันใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียน พิจารณานี่เลยไปตรงนี้ ว่ามันจะบวกไปเท่าไหร่จนไปถึงตรงนี้ อ่าถ้าอย่างอันนี้จากหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไปหาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ก่อนจะไปตรงนั้นจะต้องมีการผ่าครึ่งตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะมีจำนวนที่หายไปตรงนี้อ่ะ ก็ให้วิธีคิดคือนับไปหาตรงนี้ค่ะ ว่าไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะนับไปหาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะก็จะเป็นสี่นั่นเอง อ่ะเป็นสี่นะคะแล้วทีนี้ก่อนจะมาไปถึงสี่เนี่ย ตรงนี้จะต้องเป็นเท่าไหร่คะ จะต้องเป็นการบวกเพิ่มไปเท่าไหร่เพราะว่าถ้าบวกไปกรึบกรึบเนี่ยเป็นสี่เลยแต่ก่อนจะไปหาสี่จะต้องตัดครึ่งหนึ่งนั่นก็หมายความว่าตัดครึ่งไปสองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นการบวกด้วยทีละสองนั่นเองค่ะก็เอาจากหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกสอง ได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้าค่ะบวกไปแล้วอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดช่องต่อมาก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามต่อมาก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้านั่นเอง อ่ะข้อสองกันค่ะข้อสองก็ง่ายๆนะคะเพราะว่าให้พิจารณาจากตัวเลขที่มันอยู่ใกล้กันนี่ก็จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบสามกับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ อ่ะจากตัวเลขที่มันอยู่ใกล้กันตรงนี้ เป็นการบวกเพิ่มไปทีละเท่าไหร่คะ จากสองร้อยสามสิบสามไปหาสองร้อยสามสิบแปดเนี่ย นะเป็นการบวกเพิ่มไปทีละห้านั่นเองค่ะ นะก็เริ่มจากจำนวนแรกนะคะตรงนี้เลยเป็นการบวกเพิ่มไปทีละห้า จากสองร้อยสิบสามบวกห้าเป็น สองร้อยสิบแปดบวกอีกห้าเป็น สองร้อยยี่สิบสามบวกอีกห้าก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบแปดนั่นเอง อ่ะมาข้อต่อมาเลยค่ะข้อสามอ่ะจากตัวเลขที่ใกล้กันนะคะ วันนี้ง่ายมากเลยอ่ะหนึ่งร้อยหกสิบเก้า สองร้อยหกสิบเก้าเราเห็นแตกต่างตรงไหนแตกต่างในส่วนของหลักร้อยแสดงว่าเป็นการเพิ่มไปทีละ หนึ่งร้อยนั่นเองอ่ะช่องต่อมาก็จะเป็นสามร้อยหกสิบเก้า ต่อมาก็จะเป็นห้าร้อยหกสิบเก้าต่อมาก็จะเป็นหกร้อยหกสิบเก้านั่นเอง อ่ะมาข้อต่อมาค่ะข้อต่อมามันไม่มีตัวเลขที่มันใกล้กันนะคะก็ให้พิจารณาจากตรงนี้เลย ก่อนจะไปถึงตรงนี้จะต้องหักครึ่งเขาก่อนนะคะ อาจจะต้องมาตรงนี้นะทีนี้เราก็มาคิดตรงนี้ก่อน สามร้อยสี่สิบเอ็ดไปหาสามร้อยสี่สิบห้า เพิ่มไปเท่าไหร่คะ เพิ่มไปสี่นะคะเหมือนข้อหนึ่งเลยแสดงว่าจะเพิ่มไปสี่เนี่ย จะต้องหักครึ่งเขาก่อนก็จะกลายเป็นเพิ่มมาทีละสองนั่นเองค่ะ อ่ะก็จากสามร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะบวกสอง แสดงว่าข้อนี้เป็นการเพิ่มทีละสองก็บวกต่อไปค่ะ อ่า เป็นสามร้อยสี่สิบสาม จำนวนต่อมาเป็น สามร้อยสี่สิบเจ็ดต่อมาก็จะเป็น สามร้อยสี่สิบเก้าค่ะ อ่ะมาดูข้อห้ากันค่ะตัวเลขใกล้กันมีก็พิจารณาจากตัวเลขที่มันใกล้กันนะคะ จากสี่ร้อยสามสิบห้าไปหาสี่ร้อยสี่สิบข้อนี้เป็นการเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ อ่ะเป็นการเพิ่มทีละห้านั่นเองค่ะก็บวกห้าต่อไปเป็นสี่ร้อยสี่สิบห้า ต่อไปเป็นสี่ร้อยห้าสิบต่อไปก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบห้านั่นเองอ่ะทีนี้ในข้อหกถึงข้อสิบสองก็ลองทำกันดูนะคะ แล้วครูทรายก็จะไปต่อกันที่หน้า แปดสิบห้าเลยนะคะข้ามหน้าแปดสิบสี่ไปเอาไว้ก่อนนะคะไปหน้าที่แปดสิบห้าเลย ให้อ่านสถานการณ์ค่ะแล้วเขียนแบบรูปของจำนวนตามที่กำหนดนะคะสถานการณ์ก็คือ มีลูกสาวคุยกับแม่ว่าคุณแม่คะวันนี้เราจะทำคุกกี้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะแม่ก็บอกว่าประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าชิ้นจ้ะ มาดูนะคะจากสถานการณ์ถ้ามีลูกค้าสั่งคุกกี้ต่อไปอีกสี่วัน โดยคุณแม่เพิ่มจำนวนคุกกี้ขึ้นวันละหนึ่งร้อยชิ้นนะคะ ให้เขียนแบบรูปของจำนวนคุกกี้ที่เพิ่มขึ้นในอีกสี่วันข้างหน้าอ่าวันแรกคือวันนี้คุณแม่ทำไปสองร้อยเจ็ดสิบห้านะคะวันต่อไปคุณแม่จะทำเพิ่ม อีกวันละหนึ่งร้อยชิ้นก็หมายความว่าเป็นการบวกเพิ่มไปทีละหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะวันที่สองคุณแม่ก็จะทำได้เท่าไหร่เอ่ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ วันต่อมาวันที่สามก็เพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเอง วันที่สี่ต่อมาเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ และต่อมาวันที่ห้าก็เป็น หกร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองค่ะ อ่ะ ถ้าเสร็จแล้วมาดูสถานการณ์ด้านล่างกันต่อเลยนะคะ สถานการณ์ด้านล่างก็คือ อ่ะ ครอบครัวนี้เขาพูดคุยกันค่ะ คุณพ่อบอกว่านุกซื้อแบบฝึกหัด วิชาคณิตศาสตร์มาฝึกทำในช่วงปิดเทอมเหรอจ๊ะ อ่า ใช่ค่ะคุณพ่อหนูตั้งใจจะทำให้ได้วันละห้าหน้าค่ะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าสู้ๆนะจ๊ะลูก อ่า จากสถานการณ์นะคะ ถ้าในวันจันทร์เนี่ยนุกเริ่มทำแบบฝึกหัดที่หน้าหนึ่งร้อยเก้านะคะ ให้เขียนแบบรูปของเลขหน้า อ่า แบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ซึ่งนุกบอกว่าจะทำวันละห้าหน้า นั่นก็หมายความว่าเป็นการบวกไปด้วยห้า อ่ะ เริ่มต้นทำที่หน้าหนึ่งร้อยเก้านะคะ วันจันทร์จะทำไปถึงหน้าไหนคะ ถ้านักเรียนบอกว่าหนึ่งร้อยเก้าบวกไปอีกห้า คำตอบของนักเรียนจะได้หนึ่งร้อยสิบสามถูกไหม อ่ะ หนึ่งร้อยสิบสี่ถูกไหมคะ แต่ความจริงเขาเริ่มทำที่หน้าหนึ่งร้อยเก้า ก็ให้นักเรียนนับหน้าหนึ่งร้อยเก้าไปด้วย อ่า หนึ่งร้อยเก้านับไปเป็นหน้าแรกนะคะ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็หนึ่งร้อยสิบสาม ซึ่งวันจันทร์นุกจะทำแบบฝึกหัดได้ถึงหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสามนั่นเอง วันอังคารต่อมาก็บวกเพิ่มไปห้าเลยค่ะ จากหนึ่งร้อยสิบสามบวกเพิ่มไปห้าเป็นหนึ่งร้อยสิบแปดนั่นเองค่ะ และทีนี้เหลือสามวันนักเรียนช่วยหาคำตอบมาใส่ให้หน่อยนะคะว่าอีกสามวันที่เหลือเนี่ยนุกจะทำแบบฝึกหัดถึงหน้าที่เท่าไรกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ